ไปที่โรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 284 หมู่ 14 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.บัณฑิตครุฑทางคะ ซึ่งเป็นผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการของโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2561 จำนวนทั้งสิ้น 41 คน เป็นนักเรียนชาย 23 คนและนักเรียนหญิง 18 คน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการก้าวออกจากรั้วโรงเรียน ไปสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นในอนาคต ท่ามกลางความยินดีของพ่อแม่พี่น้อง ที่ต่างเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างชื่นมื่น โดยก่อนเริ่มพิธีมอบประกาศนียบัตรได้มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นม.2 ต่างพร้อมใจกันนำดอกไม้และของขวัญประเภทต่างๆ มาตั้งแถวยาวเหยียดรอมอบดอกไม้ให้แก่รุ่นพี่ที่เรียนจบทั้ง 41 คน เพื่อเป็นการแสดงความยินดีและส่งมอบกำลังใจให้แก่รุ่นพี่ม.3 ซึ่งทางมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่ากิจกรรมดังกล่าวนั้นถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของนักเรียนจากรุ่นสู่รุ่นส่งต่อกันมาจนถึงรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 9 แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักความผูกพันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องได้เป็นอย่างดี ซึ่งสังเกตได้จากแต่ละคนนั้นต่างได้รับดอกไม้และของขวัญกันเป็นจำนวนมาก จากนั้นดร.บัณฑิตครุฑทางคระผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเป็นประธานมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนชั้นม.3 จำนวนทั้งสิ้น 41 คนตามลำดับก่อนที่จะปิดท้ายด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญการผูกข้อมือท่ามกลางบรรยากาศที่แสนอบอุ่นและคละเคล้าด้วยน้ำตาแห่งความดีใจของผู้ปกครอง
เด็กชายกฤษณัยบุญลือ ยาประทีปณถลาง นายภูประดิษฐ์ นายภูมิพัฒน์มินัสุพันธ์ นีเชื้อบุญมี นายผู้ศรี เด็กหญิงวิมลรัตน์ถุงพุทธดม
ว่า มีนักเรียนที่จบเป็นรุ่นความภาคภูมิใจ ของผู้ปกครองและคณะครู
ก็คือความรักและความผูกพันเด็กๆนะคะดังนั้นเมื่อถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องคืนลูกๆสู่ สอนสั่ง ที่บ ริสุทธิ์ นะคะถึงป.6 ได้พักนะคะ